ครับ สวัสดีครับ ผมนายเพชรไทยจันหอมนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 หมู่บ้านเนินบ่อนะครับ เป็นผู้นำชุมชนในพื้นที่นะครับ มีการดำเนินการกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนะครับ กศนนะครับตำบลวังแขมได้เข้ามาร่วมส่งเสริมนะครับ การทำขนมไทยนะครับ จึงได้ส่งตัวแทนสมาชิกกลุ่มในหมู่บ้านนะครับ เข้าร่วมอบรมโครงการนะครับ ดิจิทัลชุมชน กศนอำเภอวังขลุงนะครับ ผู้นำชุมชนหมู่ที่ 11 นะครับ พร้อมกลุ่มแม่บ้านนะครับ ขอขอบคุณคุณครูอันเป็นอย่างสูงนะครับที่นำกิจกรรมดีๆนะครับโครงการดิจิทัลชุมชนเพื่อนะครับส่งเสริมรายได้ให้กับแม่กลุ่มแม่บ้านหมู่ 11 ผู้นำชุมชนขอขอบพระคุณคุณครูอันเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีค่ะ อีฉันผู้ช่วยอังชันทันมา เป็นคนบ้านเนินบ่อหมู่ 11 ตำบลวังแขม อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เดิมทีประกอบอาชีพเกษตรกรรมเพียงอย่างเดียว จนกระทั่งได้รับคำแนะนำและประชาสัมพันธ์จากครูอาริยาเทียนเกตแก้ว ครูกศนตำบลวังแขม ได้เข้าร่วมฝึกอาชีพการทำขนมไทย เช่น ขนมตะโก้ ขนมหม้อแกง ขนมถ้วย และอีกหลายอย่างที่ทำการแปรรูปอาหารด้วยนะคะ และได้เข้าโครงการศูนย์นิทัศน์ชุมชนหลักสูตรการค้าออนไลน์ของกศนอำเภอคลองขลุง โดยมีการสอนเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลในชุมชน ด้านสังคมเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าออนไลน์ และสามารถสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะ การนำไปใช้อีฉันสามารถเปิดค้าออนไลน์บน Facebook ของดิฉันเอง และบอกต่อให้กับคนในครอบครัว และที่สนใจซึ่งเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับคนในชุมชนสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆ จากกศนอำเภอคลองขลุงที่ให้ความรู้มาให้กับกลุ่มอาชีพขนมไทยและคนในชุมชนเป็นอย่างมาก สวัสดีค่ะ